ในปี สองพันยี่สิบห้า แม้โควิด สิบเก้า จะผ่านช่วงวิกฤตไปแล้ว แต่ยังคงมีการกลายพันธุ์และเกิดสายพันธุ์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง หลายๆ คนหันมาสนใจสมุนไพร ที่ช่วยบรรเทาอาการต่างๆ ที่เกิดจากโรคโควิด เช่น ไข้สูง ไอ เจ็บคอ หรือมีอาการอ่อนเพลีย พี่ประกาศช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง ที่ช่วยบรรเทาอาการที่เกิดจากโควิด
สมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการที่เกิดจากโรคโควิด มีอยู่มากมายหลายรูปแบบ ทั้งแบบยาอัดเม็ด แบบผง หรือใช้ต้ม ซึ่งสมุนไพรที่ช่วยเรื่องโควิด ได้แก่ หนึ่ง ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจร มีสารเอนโดกาโฟไลท์ที่มีฤทธิ์ต้านไวรัส และลดการอักเสบ นิยมใช้ในการลดไข้ หรือบรรเทาอาการเจ็บคอ สอง ขิงสด ช่วยบรรเทาอาการ ไอ เจ็บคอ และคลื่นไส้ ขิงสด มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ และช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน นิยมดื่มกับมะนาว หรือน้ำผึ้ง สาม กระเทียม มีทั้งแบบกระเทียมสดและน้ำมันกระเทียม ช่วยลดอาการคัดจมูก ไอ และเจ็บคอ โดยกระเทียมสดนั้น ควรทาน หนึ่งถึงสอง กลีบต่อวัน ส่วนน้ำมันกระเทียม เป็นการสกัดน้ำมันจากกระเทียม มีฤทธิ์อ่อนโยนกว่ากระเทียมสด เหมาะกับคนที่ไม่ชอบกลิ่นแรงๆ นิยมใช้ในรูปแบบแคปซูล หรือหยดผสมลงไปในอาหาร กระเทียมถึงจะมีประโยชน์ แต่ไม่ควรทานตอนท้องว่าง เพราะอาจทำให้แสบกระเพาะได้ และอาจรบกวนการทำงานของยาละลายลิ่มเลือดได้ สี่ มะขามป้อม อุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยลดอาการไอ และยังช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน สามารถรับประทานสด หรือผสมกับน้ำผึ้ง และยาแก้ไอ มะขามป้อมก็ช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับโควิดได้ด้วยเช่นกัน และ ห้า ลูกอมสมุนไพรหอม เป็นสมุนไพรหอมชนิดอัดเม็ด รับประทานง่าย โดยสรรพคุณทั่วไปของยาหอม จะช่วยในการปรับสมดุลร่างกาย บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ และยังช่วยบรรเทาอาการที่เกิดจากโควิด ที่มีอาการไอ ระคายเคืองลำคอ หรือมีอาการอ่อนเพลีย ซึ่งมีการวิจัยรองรับว่ามีส่วนช่วยในการรักษาผู้ป่วยลองโควิดได้จริง ซึ่งยาอม หนึ่ง เม็ดเทียบได้กับยาหอม หนึ่ง แก้ว ทานง่าย แถมยังพกพาสะดวกอีกด้วย
มีสมุนไพรมากมายเลยนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อผู้ป่วยโควิด ใครเคยลองวิธีไหนแล้วเห็นผล ลองเม้นต์มาพูดคุยกันได้นะคะ